สวัสดีค่ะ ช่องอีสานอินดี้ channel ค่ะ จะพามาทำแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือค่ะ มีส่วนประกอบอย่างแน่ มีมะเขือ มีหมู มีใบโหระพา มีกะทิกล่อง มีน้ำปลา มีพริก แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีพริกแกงค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราเอากะทิลงไปใส่ค่ะ ใส่พอประมาณ แล้วก็ตั้งกะทิให้มันเดือด จะข้าวแตกมันให้มันแตกมันซะก่อนค่ะ เราจึงเอาพริกแกงลงไปค่ะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วค่ะ เรามาเอาพริกแกงลงไปกันค่ะ คนพริกแกงค่ะ ให้มันแตกๆออกจากกันค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันหอม คั่วคั่วกะทิ ใส่กับพริกแกงให้มันหอมๆค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆก็ได้ค่ะ เติมกะทิลงไปจักหน่อย เพราะน้ำมันแห้งเกินค่ะ จากนั้นเราก็เอามาเอาน้ำตาลลงไปใส่ค่ะ เอาน้ำตาลใส่แล้วเราก็เอาน้ำปลาใส่ค่ะ น้ำปลาก็ประมาณช้อนโต๊ะค่ะ เอาน้ำตาลกับน้ำปลาใส่มันจะได้เคี่ยวกันให้มันหอมๆค่ะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บมันจะหอมค่ะ ดีกว่าน้ำตาลทราย ยี่ๆให้มันแตกจากกันค่ะ จากนั้นเราก็มาเอาหมูใส่ค่ะ พริกแกงคั่วหอมแล้วค่ะ เราก็เอาหมูลงไปผัดใส่ค่ะ คนกลับไปกลับมาจักคราวค่ะ เพื่อว่าให้หมูมันสุก จั่งมาเบิ่งกันอีกรอบค่ะ เราคิดว่าหมูสุกแล้วค่ะ เรามาเอากะทิที่เหลือลงไปใส่ค่ะ คนให้ทั่วค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าค่ะ รอให้เดือด น้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเดือดคิดว่าหมูสุกแล้ว เราจั่งมาเอาบักเขือกับใบโหระพากับพริกที่เราหั่นไว้ใส่ค่ะ หมูสุกแล้วค่ะ เรามาเอาบักเขือใส่กันค่ะ มะเขือต้องแช่น้ำเด้อค่ะ มันจั่งสิบ่ดำ รอให้บักเขือสุกก่อนค่ะ จั่งมาชิมรสชาติแล้วจั่งตักเสิร์ฟค่ะ มะเขือสุกแล้วค่ะ เรามาชิมรสชาติกันค่ะ แล้วเอาพริกใส่นำค่ะ แค่นี้ค่ะ บ่ได้ทำยากเลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ